สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกีฬาพื้นบ้านที่จะมีการชิงชัยในกีฬาซีเกมที่กัมพูชาจะจัดขึ้นกันนะครับ กีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 5-17 พฤษภาคม 2566 ที่กรุงพนมเปญ มีการชิงชัยกันถึง 583 เหรียญทอง มากที่สุดตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันซีเกมมา โดยเน้นไปที่การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่มีการชิงชัยกันถึง 115 เหรียญทอง แล้วกีฬาพื้นบ้านในซีเกมครั้งนี้มีอะไรบ้างไปทำความรู้จักกันเลยครับ 1. Vovinam ชิงชัย 30 เหรียญทอง Vovinam เป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของเวียดนาม ใช้ทั้งมือ ศอก และเท้า โดยมีการโจมตีที่หลากหลาย รวมถึงการใช้อาวุธอย่างดาบ พลอง ทวน พัดด้ามจิ๋ว มีท่าร่ายรำ และการปล้ำแบบดั้งเดิม ลักษณะคล้ายมวยไทย มวยจีน และเทควันโด 2. โบกตอ หรือมวยเขมร ชิงชัย 21 เหรียญทอง โบกตอเป็นศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชา เป็นกีฬาที่เน้นความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ 3. ปัญจักศิลัตชิงชัย 22 เหรียญทอง ปัญจักศิลัตเป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่า เท้าเปล่า เน้นการเคลื่อนไหวที่สวยงาม ถือเป็นศิลปะการป้องกันตัวของคนเชื้อสายมาลายู ได้แก่มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน และไทย 4. ว่ายน้ำตีนกบ ชิงชัย 22 เหรียญทอง ว่ายน้ำตีนกบ คือกีฬาที่ผู้ว่ายน้ำจะต้องมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าฟิน หรือตีนกบ มีกติกาคล้ายกับการว่ายน้ำแบบปกตินะครับ 5. หมากรุกเขมร ชิงชัย 6 เหรียญทอง หมากรุกเขมร คือกีฬาพื้นบ้านของกัมพูชา ซึ่งแตกต่างจากหมากรุกสากล คือตัวเบี้ยจะอยู่แถวที่ 3 โดยซีเกมครั้งนี้กัมพูชาจำกัดอายุของผู้เข้าแข่งขัน ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ในซีเกมครั้งนี้เจ้าภาพกัมพูชาหมายมั่นปั้นมือไว้ ว่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองสักครั้ง กีฬาพื้นบ้านจึงเป็นกีฬาที่เป็นตัวชี้วัดเจ้าเหรียญทองของกัมพูชาได้เลย ผมก็ขอเอาใจช่วยเจ้าภาพนะครับ ถ้าการแข่งขันบริสุทธิ์ยุติธรรม ส่วนชาติอื่นๆ หรือไทยเองเก่งอยู่แล้วจึงขอห่วงเจ้าภาพเป็นพิเศษครับ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ